อันนี้เป็นกิ่งตอนบักเบนใหญ่ บักเบนใหญ่ บักเบนเวียดนาม ตอนนี้กิ่งตอนมาลูกดกมากเลยจะเอาลูกออก
เพิ่ง <coughs> เพิ่งตัดกิ่งวันนี้
เพิ่งตัดกิ่ง เพราะว่าเขาไม่เลี้ยงแล้ว เขาไม่เลี้ยงกันแล้ว
หมากเบน
เบนใหญ่เบนเวียดนาม
เป็นไม้ชนิดไหน
ปกติก็อยู่ตามไร่ตามนา แต่ว่าอันนี้เป็นพันธุ์ผสมแล้วเขาทำเป็นบักเบนยักษ์มา
อัน
บักเบนยักษ์
ต้นนี้มาจาก พันธุ์มาจาก ประเทศไหน
เขาเรียกว่าเบนเวียดนาม หมากเบนเวียดนาม ตอนนี้เอาลูกมันออกเพราะมันไม่เลี้ยง เราจะเอาไว้แต่กิ่งกับเอาใบออก ให้เขาได้เลี้ยงกิ่งก้านดีๆ ก่อนจะลงดิน อันนี้เพิ่งตัดวันนี้เหี่ยวๆอยู่
อันนี้
ลูกใหญ่เลยนะ
ต้นนี้จากที่ตอนกิ่งแล้วเนาะ
อันนี้คือลูกลูกที่ อันนี้พร้อมกิน พร้อมกินละ เราต้องนวดๆหน่อยให้เขามีความเละๆหน่อยไม่งั้นเขาจะออกรสออกติดฝาดนิดนึง เพราะฉะนั้นต้องนวดๆก่อนนะคะ ค่อยกิน บักเบนยักษ์เบนเวียดนาม ตอนนี้จะเอาลูกที่ติดเขาเนี่ยออก ได้เยอะเลยนะ เฉพาะลูกที่ติดกิ่งเดียว เขาดกมากเลย
กิ่งเยอะ กิ่งเดียวเล็ก
หมดยัง อ่า ยังไม่หมดเลย
กิ่งเล็กๆนี่ลูกดก
เพียบเลย ออกหมดแล้วก็จะแต่งกิ่งเพื่อเพื่อให้เขาได้มีอันนี้หล่อเลี้ยงมากที่สุด
แต่งกิ่งก่อนที่จะลงดินอีก
ชำลงดินก่อน
ขนาดอยู่ในกระถางนะนี่
ไม่ไม่ไม่เอาใบไว้เยอะ เพราะว่าไว้เยอะนี่เขาจะเติบโตช้า พยายามเอากิ่งออกให้มากที่สุด ให้เขาแตกยอดใหม่ เพราะว่าตอนนี้เขารากยังไม่หากินได้ก็ต้องเอาใบออกให้เยอะที่สุด อ่า เอาไว้แค่นี้ก็น่าจะโอเค แล้วก็จะไปลงดินนะคะ
สวยงาม
ลงดินเพื่อเตรียมปลูก
ให้เป็นต้นที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ อันนี้เฉพาะกิ่งเดียวนะ
แค่กิ่งเดียวนะนี่
กิ่งเดียวเล็กๆนะเนี่ย อันนี้คือลูกที่เขา สามารถปลิดมาไว้ คล้ายๆกับบ่มหรือว่าตัวที่มันมันมันหล่นเองก็มีถ้ามันหล่นเองก็พร้อมกินอย่างนี้ให้มันนุ่ม เวลาเราบีบแล้วให้มีความนุ่มนะคะนี่นุ่มอย่างเงี้ยโอเคแล้วกินได้แล้ว อันนี้คือเบนเวียดนามนะคะเบนเวียดนาม
ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ